เปิด vlog แล้วล่าสุด
นี่นี่เห็นไหมเนี่ย
อ๋อ มันหยอดตู้ตรงนี้ ทุกคนเราหยอดตรงเงินตรงนี้แล้วมันจะมีรองนะคะ แต่ตอนนี้ถามคุณป้าเขา ป้าเขาบอกพังแล้ว จะเป็นตัวนี้นะคะ มันจะร้องว่า มันจะร้องให้เธอ
นี่เห็นไหม
อ๋อ มันเป็นเยี่ยงนี้นี่เอง
ถ้าเราลองหยอดอะ
เธอแต่มันไม่ขึ้นไฟแล้วนะ เธอจะสู้เหรอ เธอน่ากลัว
มันไม่ใช่ไฟเลย
ใช่ มันไม่ขึ้นไฟแล้วนี่นะคะทุกคนเราอยู่เวียงเก่า ที่นี่คืออะไรนะเธอ
ยังแห่งชาติสีเวียง
นะคะทุกคนมีความร่มรื่นสุดๆไปเลย เธอ ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าน้องเป็นของจริงอะ น้องสวย น้องมีความสวย เอาดีๆนะ เธอจะไปโผล่ในคลิปของฉัน
มาอีกรอบ
อ๋อ เธอมันเดินไปได้เรื่อยๆเหรอตรงนั้น
อืม แต่มันไม่ค่อยเลยมา
หรออุ๊ย
แต่ชอบตรงนี้นอนตรงนี้มากเลย
จริง
เราเขาคิดมาดีแล้วอะ
สุดๆ มีความสวย โอ้ my god เสียงน่ากลัว
จะมาไกลไหม
ใช่แล้ว เราโผล่จากภูเวียงมาเวียงเก่า ตอนนี้เราอยู่ในเขา
อืม
ใช่ไหม
เป็นเป็นอะไรนะเป็นอำเภอที่แบบมีทางเข้าทางเดียวเราก็ต้องออกทางเดียว
ว้าว
เข้าทางไหนออกทางนั้น
แล้วเราก็มาอยู่ที่นี่ เอาแปลว่าถ้าคนออกมาคือเส้นตรงเลยใช่ไหม
มันคือเส้นที่แบบฟึบฟึบแล้วก็อ้อมออกมา
อ๋อ แต่มันคือมีทางเข้าแค่
ใช่มีทางเข้าทางออกแค่ทางเดียว
เพราะว่าที่นี่คือเขา
เราเราโดนโอบล้อมไปด้วยเขา
ว้าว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 ทุกคนเราหนีโควิดมา เราหนีโควิดมาอยู่ที่เขานะคะ คือยังไง นะสภาพฉัน ทุกคนอยากจะให้ดูชุดอะว่าแบบ คืออะไรเอ่ย ไม่เหมาะกับสถานที่ก็คือนี่เลย
ชุดนอนที่แปลว่าชุดนอน
จริง เพราะว่าอะไร เพราะเธอยังไม่อาบน้ำ
แต่เมื่อคืน
เดินไปทางนู้นกันเถอะ ทุกคนธรรมชาติเยอะมากอยู่ไง เรารู้สึกว่า ปอดถูกใจสิ่งนี้ หลังจากที่เมื่อคืนหายใจไม่ออก หลังจากที่ช่วงนี้อยู่กับแต่มลภาวะใดๆ
โอ้โห
อุ้ย
ตรงกูอยู่แม่งกระตูไม่เคยมาเดินตรงนี้เลย
เฮ้ย สวยอ่ะ
จะเป็น มันป่า ป่านี้ตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่มากสีสวยมาก
เออ
ฉันเห็นแล้วฉันคิดถึงน้อง มาร้องยังไงนะ
ว้า นี่มีชื่อด้วย
อ๋อ หนึ่ง
สยามโม ไทรันนัส อีสานเอนซิสโอ้โห
เลิศว่ะ กินเนื้อเป็นอาหาร อุ้ยน้อง น้องถือปลาเธอ
อุ้ย
น้องถือปลา
กินเนื้อยังกินเนื้อ
น้อง เอาน้องข้างในก็คือจะมีไดโนเสาร์เรื่อยๆเลยเหรอ <laughs> เขาหยุดตรงไหนอะ ที่นี่หยุดตรงไหนอะ ทุกคนที่นี่มันกว้างมาก อ๋อ น่าจะจบแล้วมันน่าจะวนแล้วใช่ไหม
อืม วนวนเลยก็ให้วนก็วน
<laughs> ทำไมน้อง
ว้าว
น้องคนนี้ตาแดง ถ้ารู้สึกว่ามันน่ากลัวไหมพอมันตาสีแดง
มันคือไอ้ตัวนี้น่ากลัว
<laughs> น้อง
มันเป็นซากจริงๆของมันนะเธอ
อีอุ้ยน้องฟัน ฟันน้อง
<laughs> มันขุดด้วย ไปหาหมอนะลูกนะ มันกลัว
<laughs> หมอ หมอฟันไม่ถูกใจสิ่งนี้ โอ้น้องตัวใหญ่
กลัวเว้ย
น้อง
น่ากลัว
จริง ไอ้พวกคอยาวๆนี่คือจะเป็นกินพืชแล้วเนาะ
เออเขาบอกว่าเป็น
มันจะเป็น feel เหมือนยีราฟปะที่คอยาวเพื่อที่เราจะได้กินแบบใบไม้ใบหญ้า เธอครอบครัวนี้น่ารักอะ
เฮ้ยจระเข้
ฮะ
จระเข้
จระเข้
มันคือแบบมันกลายพันธุ์มาจาก จระเข้มันกลายพันธุ์มาแน่เลยดูดิมันเหมือนมากดูดิมีขา
อ่า ฉันเคยดูที่มันในเรื่องอะไรวะ ในอควาแมนมันก็มีไหม <laughs> ทำไมเราบอกกันเรื่องอะ
สุรสิ
แต่ว่าแบบนี้มันเคยอยู่ในทะเลใช่ไหม
ไม่รู้
มันมีชื่อไหมตัวนี้
คือเขาบอกว่าจริงๆแล้วจระเข้อะ
มันมาจากไดโนเสาร์เหรอ
มันมาจากยุคนั้นเลยอะ
เออมันเป็นสัตว์มันเป็นสัตว์ที่อยู่มานาน
มันเป็นยุคแรกๆอะ เออเป็นสัตว์ยุคแรกๆแล้วก็อะไรนะ ที่มันไม่ตายเพราะว่ามันอยู่ใต้น้ำ
อ๋อ
มันก็เลยรอดมาได้
ว้าวว้าวว้าว
บางส่วนอะไรอย่างเงี้ย
แล้วทุกวันนี้น้องก็คือเป็นจระเข้
เออจระเข้ที่น่ากลัวมาก
แปลว่าถ้าเกิดเราอยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับไดโนเสาร์เราต้องไป
ถามจระเข้
ถามจระเข้ หรอมันอย่างนั้นเลยใช่ไหม
ปู่มึงปู่มึงพี่มึงเขียนหนังสือไว้เปล่า
เฮ้ย ถ้าเกิดเราแบบ เออ เอาแต่ถ้าจริงๆ ถ้าเราอยากรู้คือเราต้องแบบทำอะไรเกี่ยวกับจระเข้เพื่อที่จะได้รู้เกี่ยวกับไดโนเสาร์อย่างเงี้ยหรอ
ก็ไม่ขนาด
<laughs> แต่ตรงนั้นน่ะมีหมาอยู่ตัวหนึ่ง เออทำไมวะ ไม่ร้อนเลยเนี่ย
ไม่ร้อนเลย
ทุกคนแล้วเราก็วนกลับมาที่เดิมเธอเรายังไม่ไปทางนู้นเลย อ่ะวนเอาเอามา ใครชอบที่สงบนะคะ มาค่ะ ข้างในนี้มันคืออะไร เออฉันอยากรู้มากเลยข้างในตรงนี้คืออะไรวะเธอ
ก็ไปทำ
หรอมันคือถ้ำ
เขาจำลองถ้ำนะ
ไดโนเสาร์อยู่ถ้ำเหรอ
ไม่รู้
ไดโนเสาร์ไม่ได้อยู่ในป่าธรรมดาเหรอ
ก็ต้องมีที่นอน
เธอลองนี่มาเธอ
เป็นหินเป็นอะไรเป็นน้ำด้วยนะบางครั้งอะ
อ่าฮะ
น่ะไอตัวนั้นจะลองไอตัวที่อยู่ตรงพุ่มไม้อะเห็นปะ
ทุกคนค่ะเราจะซูมเข้าไปดูเห็นไหมคะตัวนั้นมันจะร้องว่า
แขว มันจะขู่เราอะให้เรากลัว
มันจะคือเราทุกคนตรงนี้ดีมากมันแบบกว้างและเย็น
แล้วเป็นขั้นๆ
ใช่แล้วเป็นขั้นๆเป็นบันไดเฮ้ยแต่ทุกคนตรงนี้สวย
เอ๊ะกลับมาที่เดิมแล้วเรา
หญ้ามันสวยอะ แล้วระหว่างทางวิวที่ขับรถมาทุกคนมันสวยมากอยากจะหยิบกล้องแต่อยู่ในกระเป๋า ไม่สามารถ ขับรถอยู่
เอ๊ะเราขากลับถ่ายถ่ายวอล์ก ถ่ายวอล์กกลับบ้าน
ได้เลย นี่ทุกคน ไปค่ะ ไปไหน
เราเนี่ยไม่ไป
ไปไหนไปค่ะไปไหน จริง น้อง
เพราะว่าไม่มีคนก็เลยชอบ
ใช่เพราะไม่มีคน
ถ้าคนเยอะนี่ก็ไม่ก็ไม่เอาเหมือนกัน
ทุกคนคืออยู่นี่ถอดแมสได้เลยอะ เพราะว่าอยู่เนี้ยไม่มีคนเลย เท่าที่เห็นมีอยู่สามคน
สีคนกันเด็ก
อ๋อสี่คนกับ อ๋อฉันรวมป้าแม่บ้านเมื่อกี้
ออกเป็นห้า
ใช่คุณป้านี่ทุกคนทั้งหมดเรากำลังจะกลับ บาบุย
มาเที่ยวที่เมืองของฉัน โปรดมาเที่ยวที่เมืองของฉัน
ที่นี่คืออุทยาน
ซีเวียงค่ะ
เย้